ใครเปิดตัว
สวัสดีครับวันนี้กลับมากับ BGM boygamer นะครับวันนี้เราก็คุยอยู่กับคุณแชมป์หรือว่าคุณ Keroro อีกแล้วนะตอนนี้เขากำลังจะไป
เออตอน
โดอะโดโดดีโดดีโดโดโดดีโดดีโด
เออ คุณแม่ผมแนะนำตัวหน่อยนะครับ
เรื่องมึงพูดดังๆดิวะ
เออนี่คือคุณอัดแล้วใช่ไหมครับ
อันแล้วครับแฟบแฟบแฟบแล้ว
คือว่าตอนนี้คุณช่วยผมนะครับผมติดอยู่ในบ่อน้ำในหมู่บ้านครับ
ก็เรื่องของมึงครับ
นี่คือคุณอัดจริงๆใช่ไหมครับ
ริวจริงๆดีครับผม ไม่เคยล้อเล่นครับแต่ผมเคยเล่นล้อ กูอัดจริงๆ
เออครับผมเชื่อคุณก็ได้ครับอ๋อออกได้แล้ว ผมเจอคุณลุงอังเคิลครับ
พูดดังๆดิครับ หนักแน่นนะครับ
ได้ครับผมจะพยายาม
แม่งเป็นที่อะไรครับ
เรื่องครับ
ไม่ใช่ว่าแม่มึงพิการเหรอครับลูกถึงพูดเบาขนาดเนี้ย
เออ นี่คือดังพอหรือยังครับ
ดังอีกครับโอ้โหเบาส้นตีนเลย
โอ้โหสวัสดีครับพวกผม Keroro นะครับดังพอยังครับ
ดังเลยครับ มึงอย่าพูดเลยง่ายๆถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยง่ายๆเลย
เออ เอาเหรอ
อย่าพูดเลยมันเบา
ทำไมวันนั้นแล้วทำไมวันนั้นเราอัดแล้วทำไมมันมีเสียง ตัว
เอาก็โอ้ยเหี้ยคนใช้ประตูไอ้สัตว์ ต้องให้ครูพูดหยาบในคลิปอีกแล้วนะมึง
เอ้ย คุณนั่นคือบ้านเราใช่ไหม
นั่นนะครับ กูจะประหยัดเนื้อที่ครับเพราะ creeper ไม่ชอบบึ้ม แต่เดี๋ยวไอ้เหี้ยฟังสูงไม่ทักกันอีกเลย เกี่ยวไหมเนี่ย
คุณครับเดี๋ยวผมทำไมบ้านมันเล็กกว่าเก่าครับ
กูรัก
ขยายบ้านให้ด้วยครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มึงจะทุบหาแม่งเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเอ้ยเปล่าเปล่าจะทิ้งไอ้นี่
ไอ้แชมป์มึงจะทำไม กูไม่ให้มึงเล่นแล้วไป
เอ้ย โอ้อะไรเนี่ยคุณ
มึงเล่นแต่ละอย่างไม่ดูเลย กาลเทศะรู้จักปะ ฮะ สัตว์ซน
ในเมื่อคุณจะทำอย่างนี้ผมก็ไปได้ครับ
อยู่คนละบ้านเลยไหม
เอ้ย เอ้ยอย่าอย่าครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเซิร์ฟที่แล้วอีกครับเอ้ยสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกันเอาไปละ
เอาดิสองบ้านติดกันเลยก็ได้
เออ ต้องสร้างห้องเอาเปล่า
หลังมึง ริวบอกแล้วริวจะไม่ยุ่งครับ นั่นก็เรื่องของคุณครับ โอ้ลูกใส่จะลงคลิปนานนี่อัดนานนี้อ่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันในคลิปเนี่ยครับไม่มีจุดหมาย
แฟบแฟบแฟบครับในดงสับปะรด คนละเรื่องเลย คนมันไม่มีเป้าหมายจะให้ทำอย่างไร โจโจ เชดทำผิดช่างแม่งไม่เป็นไร มันก็ใช้ได้อยู่ จริงๆก็ใช้ได้อยู่นะ เออช่างแม่ง มันไม่แคร์สนใจแต่ไม่ แคร์ คนละเรื่องเลยกูยืนขึ้นมาตบหน้าเมะ มึงจะไม่พูดเลยแชมป์
<laughs> ก็คุณบอกไม่ให้ผมพูดเนี่ยครับ
มันเบาอะเลยไม่อยากให้พูดเท่าไหร่ จริงๆไม่อยากให้พูดนะพอพูดแล้วก็พูดเลยถุยอะ
ตอนนี้ผมกำลังลงมือสร้างบ้านตัวเองอยู่นะครับ
เอ้ยตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมว่านะไลฟ์สร้างบ้านเสร็จดีกว่ามันจะเปลืองไฟล์อะแค่นี้แหละ